Hi สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม LIMBO อีกแล้วนะคะ ใน EP ที่ 4 แล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมา เล่นต่อนะคะ จากความเดิมตอนที่แล้วนะคะ ที่เราโดนหลอกนะคะว่าเราเจอน้องสาวแล้วนะคะ แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่น้องสาวเรานะคะแบบ อุตส่าห์ตามหามันตั้งนานอ้าว จมน้ำยังไม่ได้เริ่มเกมก็จมน้ำแล้ว <laughs> อะไรเนี่ย ตานี้มันต้องเจอแต่น้ำแน่ๆเลย ถ้าขนาดเปิดน้ำมาก็จมน้ำแล้วอะ เปิดมาก็จมน้ำใช่ ทุกคน โอเคค่ะทุกคน ถ้าอยากรู้นะคะว่าเราจะเจออะไรต่อกันก็เริ่มกันเลยค่ะทุกคน นั้นเราไปกันเลยดีกว่านะคะทุกคนว่าข้างหน้าของเรานะเราจะเจออะไรกันนะคะ เราจะเจออะไรอีกแล้ว โอ้โห เจอแต่น้ำ เบลรู้แล้วค่ะว่าเราจะเจออะไร ถ้าให้เดาน่าจะเจอแต่น้ำชัวร์เลยค่ะทุกคน จากต้นคลิปก็เจอน้ำนะคะ ตายจากน้ำแล้วก็มาลงนี่นะคะ ก็ โดนน้ำเหมือนกันนะคะ มันต้องเกี่ยวกับน้ำแน่ๆ ขอคิดก่อนนะคะทุกคนว่าเราต้องทำยังไงดีนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็คือว่าเราก็กดน้ำตรงนี้แล้วมันก็จะขึ้น ต้องรีบนะคะทุกคนเราจะตุยเย่เอานะคะ แล้วเราก็ต้องรีบมาเปิดตรงนี้ ความจริงมันต้องเปิดไว้ก่อนนะคะทุกคน <laughs> แต่ว่าเบลลืมนะคะทุกคน แล้วเราก็ต้องรีบขึ้นไปนะคะ แต่จากนั้นเราก็ไปที่บันไดตรงนั้นนะคะ แต่ถ้าเราไปไม่ทันเราก็จะตายค่ะง่ายๆเลยเนาะ <laughs> แล้วจากนั้นเราก็ต้องทำอะไรต่อ น้ำจะมาแล้ว เราก็ต้องหยิบอันนี้นะคะ ใช่ค่ะ หยิบอันนี้เลย แล้วก็มาตรงนี้เพื่อรอน้ำมานะคะ แล้วเราก็ลอยขึ้น โอเคค่ะ จบเป๊ะง่ายมากเลยด่านนี้นะคะทุกคน ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ แค่ใช้ความคิดนิดนึง แต่ความจริงไม่ต้องใช้ความคิดมันก็ง่ายนะคะทุกคน มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะด่านนี้ โอ้โห น้ำมันล้นออกมาแล้วค่ะทุกคน เราต้องทำยังไงกันต่อ อุ๊ย จมน้ำ ตายค่ะทุกคน เอาง่ายๆเลย อันนี้เราต้องกระโดดมาตรงนี้ แล้วจากนั้นเราต้องทำยังไง ขอคิดก่อนแป๊บนึง โอเคค่ะทุกคนก็คือเราจะต้องมาดึงอันนี้นะคะ แล้วก็ รอนะคะ ให้ไอ้ลูกโป่งเนี่ยมันลอยขึ้นมาแล้วเราก็ ปิดนะคะ เพื่อให้ลูกโป่งเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็เลื่อนนะคะทุกคน เพื่อให้มันอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็รีบวิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็ ไปรอตรง ไอ้ตรงนี้นะคะ ไม่รู้เรียกว่าอะไร ก็คือว่าทำไมไปถึงรู้นะเราก็เพราะว่า ก่อนที่จะตัดโป๊ะเป๊ะปะ ตัดมาในปัจจุบันตรงนี้นะคะ ก็เพราะว่าได้ตายเป็นประมาณ 20 กว่ารอบได้แล้วนะคะ ทุกคนถึงจะรู้ว่ามันต้องทำยังไง <laughs> แต่ว่าเพื่อไม่ให้คลิปมันนานหรือยาวเกินไปนะคะ เราก็เลยตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกนะคะ เผื่อว่าใครมาดูวิธีการผ่านด่านนี้ ก็จะได้รู้นะคะทุกคน อันนี้เราจะต้องทำยังไงกันนะ ก็ตัดโป๊ะปะเป๊ะปะไปเลยแล้วกันเนาะ โอเคค่ะทุกคนก็คือเราต้องกดนะคะ เพื่อให้น้ำมันไหลมา แล้วเราก็ต้องรีบขึ้นนะคะ ทุกคนมาตรงนี้ แล้วจากนั้นเราก็ข้ามมาตรงนี้ ตรงนี้แหละจะพลาดกันบ่อยนะคะ ก็เบลขอไม่ตัดออกแล้วกันนะ โอเคก็คือว่าอันเนี้ยเบลเอาน้ำเกินนิดนึงนะคะ จนว่ามันไม่สามารถปีนได้นะคะ ก็คือว่าต้องทำอย่างนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเบลจะทำให้ทุกคนดูนะคะ ก็คือขอตายก่อนนะคะทุกคน เห็นไหมว่ามันขึ้นไม่ได้ ตานี้แหละ ก็คือเราก็เอาน้ำนะคะนิดนึง ให้มันแค่ปานกลางเท่านั้นนะคะทุกคนนี่ เดี๋ยวทำให้ดู ก็คือปานกลางเท่านั้นน่ะ คือไม่ต้องเยอะนะคะ ให้มันได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ให้ไอ้กล่องเนี่ยมันสูงกว่าไอ้ที่รองนะคะ ก็คือปล่อยน้ำแค่นิดเดียวนะคะ ปล่อยน้ำแบบเข้ามานะ โอเคค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็มีแสงอย่างนี้ นั่นไง ฉันว่าแล้วว่ามันต้องมีไอ้นอนตุกติก อันนี้เราจะต้องทำยังไงกันต่อแล้วเนี่ย เฮ้ย ไม่อยากโดนไอ้นี่เลย คือ ทำไงอ่ะ ทำไมเราถึงโดนสิง เราก็ตายดิ เอ้า
ตุยเย่ค่ะทุกคนไม่มีอะไรมาก
ก็คือว่านะคะ เราก็เลื่อนไอ้เนี่ยมาไว้ตรงนี้ แล้วก็จากนั้นนะคะ เราก็จะโดนหนอนกินนะคะ แต่ก่อนจะโดนหนอนกินก็ให้มันหันไปฝั่งนี้ก่อนนะคะ แล้วจากนั้นเราก็ค่อยลากไอ้นี่มา <laughs> ลากไอ้นี่มานะคะ เพื่อจะได้ไม่โดนเจ้าหนอนนะคะ แล้วจากนั้นเราก็มาตรงนี้เพื่อให้มันโดนแสง แล้วมันก็เหงือกๆๆๆนิดนึงนะคะ แล้วจากนั้นเราก็ไปค่ะ เราก็ไปลุยกันต่อ มันก็ยากนะคะที่โดนหนอนอยู่บนหัวเนี่ย มันก็ยากตรงที่ว่าเราไม่สามารถบังคับอะไรได้นอกจากกระโดดอย่างเดียว ได้แค่กระโดดเอาง่ายๆ ทุกคน งงมาก เราก็ได้แค่แบบเดินหน้ากับถอยหลังแบบนี้นะคะ คือเดินขึ้นกับเดินลงแค่นั้น แล้วก็กระโดดแค่นั้นเลยจริงๆนะคะทุกคน อันนี้นะคะเหมือนว่าเราจะต้องไปโดนไฟก่อนนะคะ เพื่อให้มันหันไปทางซ้ายมือของเรานะคะ เพื่อไปทำอะไร <laughs> นั่นน่ะสิ ตายไปไม่ทันค่ะทุกคน เราต้องรีบนิดนึงนะคะ ทุกคนในการเดินนะคะ สามารถเร่งความเร็วโดยการที่สามารถเดินหน้าได้นะคะ เพิ่มความเร็วเนาะ อันนี้เราจะต้องไปทางซ้ายมือกระโดดนะคะ เพื่อที่เรานะคะจะได้กลับมาตรงนี้เพื่อโดนแสงเพื่อให้มันหันไปทางขวา เราจะได้กระโดดข้ามไปได้อย่างเต็มที่นะคะ โดยที่ไม่ตุยเย ก็คือว่าเราต้องรีบนะคะทุกคนตรงนี้ก็คือจะตายแล้วตายเลยนี่นะคะทุกคนก็คือทำแบบนี้แล้วจากนั้นเราก็กระโดดข้ามแบบนี้ แล้วจากนั้นเราก็มารอกันนะคะ เพื่อให้เจ้าท่อ มาขึ้นแล้วเราจะได้กระโดดข้ามไปได้นะคะ โดยที่ไม่จมน้ำแล้วก็ไม่โดนไอ้ตะปูตรงนี้แทงนะคะ ทุกคน รอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนมันกำลังขึ้นมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนนี่ แล้วเราก็เอานอนไปให้กิน ฉันมาสนเธอแล้วนะเจ้านอนน้อย ขอให้ เธอไปสู่สุคติอย่ามายุ่งกับฉันอีก <laughs> เพราะฉันขี้เกียจ ให้เธออยู่บนหัวแล้ว ฉันรู้สึกปวดหัวมาก อันนี้เราจะไปไหนกันต่อ เราจะต้องข้าม นั่นแหละ นี่เราพ้นจากน้ำหรือยัง รู้สึกว่ายังไม่พ้นนะคะ ก็ยังจะมีไอ้ฝนอยู่นะคะ ฝนก็ยังไม่หายตกสักทีนะคะ นานมากแล้วจริงๆ อ้าว ตาย <laughs> อ๋อ มันลื่น อันนี้น่าจะเป็นหลังคาบ้านนะคะ ถ้าดูจากทรงแล้วก็นะ ปีนขึ้นอย่างง่ายๆนะคะ ตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะ โอ้โห เบลตกใจค่ะทุกคน นึกว่ามันจะนี่ก็เลยรีบกระโดดไปหน่อย <laughs> ความจริงมันก็ไม่ได้จะหลุดนะคะทุกคน ก็ปีนให้ต่อให้ถึงนะคะ อย่ารีบตกใจไป แล้วเราจะต้องไปไหนกันต่อ โอ้โห เจอไฟ จบน้ำมาเจอไฟต่อ โอเคค่ะทุกคนก็คลิปก็ยาวแล้วเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เบลด้วยนะคะ รอติดตาม EP ต่อไปการตามหาน้องสาวของเรานะคะ ว่าจะเป็นยังไงหนทางแห่งการ ตามหาการผจญภัยอันแสน จะน่ากลัว แล้วก็มีแต่อะไรก็ไม่รู้นะคะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ เบลไปก่อนนะ บุยบุย ไม่มีวันไหนหรือคลิปไหนที่เบลจะพูดตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะ หรือว่าแบบ ไม่มีคลิปไหนที่จะพูดแบบ ไม่พูดไม่ชัดอะ เข้าใจของ ไม่พูดไม่ชัดไหม คือแบบพูดไม่ชัดทุกคลิป พูดติดขัดทุกคลิปอะ ไม่เป็นไรนะทุกคน เดี๋ยวปัดปัดปรับปรับไปนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ไปจริงๆนะคะ บ๊ายบาย